กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลา หัวข้อ 4.2 เมื่อวัตถุเคลื่อนที่แล้วเกิดความเร็วที่เวลาต่างๆ จะสามารถนำไปเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลา หรือ v เท่ากับ t โทษทีครับ vt ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของปริมาณความเร็ว ความเร่ง กับเวลา และลักษณะของการเคลื่อนที่ได้ เรามายกตัวอย่างเช่น การเคลื่อนที่ของรถยนต์ในแต่ละช่วงเวลานะครับ ดังภาพที่ 2.32 แล้วเราก็จะนำเหตุการณ์ข้อมูลเหล่านี้ไปเขียนในกราฟที่ 2.33 ครับ เรามาดูเหตุการณ์กันนักเรียน เหตุการณ์ที่ t เท่ากับ 0 วินาที รถจอดอยู่นิ่งนะครับ เหตุการณ์ที่ 2 ก็คือที่ t เท่ากับ 1 วินาที รถมีความเร็วเป็น 5 เมตรต่อวินาที เหตุการณ์ที่ 3 ครับ เมื่อเวลาเท่ากับ 2 วินาที รถมีความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 10 เมตรต่อวินาที แล้วก็เหตุการณ์ที่ t เท่ากับ 3 วินาที รถมีความเร็วเป็น 15 เมตรต่อวินาที เมื่อเรานำข้อมูลเหล่านี้ไปพลอตกราฟ กราฟที่เราพูดถึงจะเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง ความเร็วกับเวลา เราให้แกน x เป็นเวลานะครับ ให้แกน y เป็นความเร็ว แกน x นี่เป็นเวลานะครับ แล้วก็พลอตกราฟครับ เหตุการณ์ที่ t เท่ากับ 0 ก่อน เหตุการณ์ t เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น t เท่ากับ 0 ก็อยู่ตรงนี้ครับ จุดของเรา รถจอดอยู่นิ่ง แปลว่าความเร็วก็มีค่าเท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพลอตกราฟจุดก็เลยอยู่ที่จุด 0 0 จุดที่ 1 นะครับ ต่อมาครับเหตุการณ์ที่ t เท่ากับ 1 เหตุการณ์ที่ 2 ครับ t เท่ากับ 1 ก็คือ t 1 วินาทีเนี่ยนะครับ ความเร็วก็จะมีค่าเท่ากับ 5 เมื่อพลอตจุดก็จะได้ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับเมื่อ t เท่ากับ 2 ความเร็วเท่ากับ 10 เมื่อพอดจุดก็อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็สุดท้าย t เท่ากับ 3 ได้ความเร็วเท่ากับ 15 เมตรต่อวินาที ก็ได้จุดแล้วก็ ลากเส้นตรงเชื่อมจุดทั้ง 4 จุดก็ได้เป็นเส้นตรงอย่างที่เราเห็นในหน้าจอนี้นะครับ คราวนี้ เรามีความรู้ อะไร เกี่ยวกับกราฟล่ะ เราก็มีความรู้อยู่ 2 อย่าง เกี่ยวกับกราฟก็จะมี 1 ความชัน 2 พื้นที่ ใต้ กราฟใช่ไหมครับ เราไปดูอันแรกก่อนนะครับเรื่องของความชัน จากภาพที่ 2.33 นักเรียนดูตรงนี้นะฮะ จากภาพที่ 2.33 จะได้ว่าความชันของกราฟ VT ซึ่งความชันของกราฟ VT หามาจากเดลต้า V ส่วนเดลต้า T เดลต้า V ก็คือแกน y ครับ เดลต้า t ก็คือ แกน x ครับเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดู เนี่ยนะครับอันนี้คือเดลต้า y ส่วนข้างล่างก็จะกลายเป็น เดลต้า x เดลต้า x ก็เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ซึ่งไอเดลต้า y ของเรามันคืออะไรครับ เดลต้า v ส่วนเดลต้า x ของเราก็คือเดลต้าอะไรเดลต้า t เมื่อเรานำไปแทนค่าในสูตรมันก็เลยได้เป็นเดลต้า v ส่วน เดลต้า t แบบนี้นะครับ แล้วเขาบอกว่าไอ้ความชันตัวนี้มันคืออะไร มันคือความเร่งครับ ความชันตัวนี้มันคือความเร่ง เพราะฉะนั้นเราเลยทราบเป็นบทสรุปว่าไอ้ความชันของกราฟ VT เนี่ยมันคือ ความเร่ง นะครับ เราลองมาหาความเร่งกันนะครับ โจทย์เขาบอกว่า ตัวอย่างเขาบอกว่าจงหาความเร่ง ของความชันในกราฟช่วงวินาทีที่ 1-3 ครับ เวลา 1-3 ลองมาหาความเร่งสิครับซึ่งไอ้ความเร่งนั้นก็คือความชันของกราฟนั่นแหละ เราก็เข้าสูตรได้เลยครับ ความเร่ง เท่ากับความชัน ซึ่งไอความชันหาได้จากเดลต้า v ส่วนเดลต้า t ไอคราวนี้ไอเดลต้า v เขาบอกว่าเราพิจารณาช่วงวินาทีที่1ถึง3เดลต้า v ก็เลยกลายเป็น v วินาทีที่3ลบ v วินาทีที่1หารด้วยเวลาวินาทีที่3ลบด้วยเวลาวินาทีที่1แล้วเราก็แทนค่าครับ v 3เราก็ไปดูที่กราฟ v 3ก็คือตรงนี้ครับนี่ อันนี้คือ v วินาทีที่3ได้เท่ากับ15ส่วน v 1 v 1ก็คือวินาทีที่1ตรงนี้ v 1ก็เท่ากับ5หารด้วย t วินาทีที่3ก็คือ3วินาที t 1ก็คือ t วินาทีที่1ก็คือ1วินาที ลบเลขและหารเลขกันออกมาก็จะได้10ส่วน2นะตอบ5เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนักเรียนครับ ความเร่งหน่วยของเราคือเมตรต่อวินาทียกกำลังสองก็เป็นอย่างที่สมการเขาตัวอย่างเขาทำให้ดูตรงนี้นะครับนักเรียน นี่คือความชันครับ ต่อไปเรามีพื้นที่ใต้กราฟนะครับนักเรียน เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราลองหาพื้นที่ใต้กราฟ เมื่อหาพื้นที่ใต้กราฟความสัมพันธ์ VT เราจะได้อะไรครับ เราจะได้การกระจัดครับ เราจะได้การกระจัด เพราะฉะนั้นสรุป พื้นที่ใต้กราฟ เราได้การกระจัดครับ อันนี้สรุปนะครับ บทสรุป ตีกรอบให้หน่อย นี่นักเรียนเขียนใส่พื้นที่ว่างๆไว้นะครับ ความชันเท่ากับความเร่ง พื้นที่ใต้กราฟเท่ากับการกระจัด คราวนี้เขาบอกว่าตัวอย่างเขาเนี่ยนะ จงหาการกระจัดของช่วงวินาทีที่0ถึง3ครับ นี่ เช่นการกระจัดของรถยนต์ในช่วงวินาทีที่0ถึง3จะทำยังไงล่ะ จะทำยังไงล่ะ ก็หาพื้นที่ใต้กราฟของช่วงวินาทีที่0ถึง3นักเรียนครับ ครูจะพาพวกเราไปดูว่าไอ้พื้นที่ใต้กราฟคิดยังไง คิดยังไง เนี่ยครับ เรามาดูครับ วินาทีที่0ถึง3กลับมาที่กราฟนะครับ0อยู่นี่3อยู่นี่ เพราะฉะนั้นนี่คือกราฟ ครูจะวาดเส้นสีแดงทับลงไป นี่คือเส้นกราฟสีแดงของเรา0ถึง3นะ ไอ้พื้นที่ใต้กราฟดูตรงไหน ดูตรงนี้ครับ นี่ ทั้งหมดนี่เลย นี่คือพื้นที่ใต้กราฟเรา เรามองเห็นเป็นรูปอะไรครับ พื้นที่ที่ครูแลเงาด้วยปากกาสีแดงเนี่ย เรามองเห็นเป็นรูปอะไร เราก็มองเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ รูปสามเหลี่ยม เราก็ใช้สูตรรูปสามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมในการหาเลยนะครับ ก็ทำยังไงล่ะครับ พื้นที่ใต้กราฟ การกระจัด การกระจัดเท่ากับ พื้นที่ใต้กราฟ ไอ้ซึ่งพื้นที่ใต้กราฟเราคือรูปสามเหลี่ยม แล้วก็เอาสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมมาครับ เศษ1ส่วน2คูณ ฐานคูณ สูง แล้วเราก็แทนค่าดูครับ1ส่วน2ฐานเท่าไหร่ล่ะ ฐานก็จาก0ถึง3 0ถึง3ตรงนี้ ก็มีขนาดเท่ากับ3ใช่ไหมครับ สูงล่ะ สูงก็คือฝั่งนี้ นะก็จาก0ถึง15ก็แปลว่าสูงเท่ากับ15แล้วก็ลอง หารดู คูณกันแล้วก็หารดูนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 22.5 เมตร เนื่องจากว่า พื้นที่ใต้กราฟมันคือการกระจัด เพราะฉะนั้นเวลาเราหามาได้แล้ว เราก็จะต้องตอบหน่วยก็ด้วยก็คือเมตรนะครับ 22.5 เมตร ก็เป็นไปตามสมการนี้ครับ นี่แหละ โอเคไหมครับ ก็สรุปให้พวกเรา ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับ กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลา2อย่างที่เราจะต้องหาให้ได้ก็คือ1ความชัน2พื้นที่ใต้กราฟ ความชันมันคือความเร่ง พื้นที่ใต้กราฟมันคือการกระจัด โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ